ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ และอยู่ในกล่องนี้นะครับก็เป็น Hollyland ใช่หรือเปล่าวะ <laughs> Hollyland เดี๋ยวพูดผิดอีกแล้วเดี๋ยวนะแป๊บนึง Hollyland จะรีวิวสินค้าก็ไกลอยู่ Hollyland Pro H นะครับ ตัวนี้เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ Wireless นะครับ ตัวรับส่งสัญญาณภาพนะครับผม วันนี้พี่ชาติรีวิวสินค้ามีกล้องด้าน top แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวพี่ชาติบอก setting ในการถ่ายรีวิวสินค้าวันนี้ก่อนนะครับ พี่ชาติใช้ เอส วัน นะครับในการถ่ายเป็นกล้องหลัก แล้วก็ใช้ไมค์ของ Saramonic ยู ดับเบิลยู Mic สิบ นะครับ ติดกับหัวกล้องเลยนะครับ เพราะว่าพี่ชาติขี้เกียจที่จะเอาไปใส่ interface แล้วนะครับ มันคุณภาพเสียงมันดีก็จริงนะครับ แต่ว่ามันวุ่นวายนะครับ มันกระบวนการซับซ้อนนะครับ และด้าน top ข้างบนนี้นะครับ ก็คือตัว Panasonic Lumix เอส ห้า Mark ทู นะครับผมประกบกับเลนส์ยี่สิบ หกสิบ นะครับ และที่ถ่ายอยู่คือ ห้าสิบหนึ่งจุดแปด ครับผมไปกันอย่างรวดเร็วแล้วกัน วันนี้พี่ชาติเพิ่งได้ของมานะ ก็ขอแกะเลยแล้วกัน ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะได้ทำการ test ให้ดูหรือเปล่านะครับ ว่ามันรับส่งได้ไกลไหมนะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะไอเขาก็รีวิวกันไปเยอะแล้วนะครับ เรื่องระยะทางอย่างนี้นะครับ แต่ว่าบางคนก็รีวิวได้แบบเเขาเรียกว่าไงนะมันมันบอกไม่ถูกครับ คือบางคนก็บอกได้สองร้อยเมตร บางคนก็บอกได้สี่ร้อยเมตรนะครับ แต่ว่าตามสเปคมันแล้วอ่ะมันมันได้ทั้งหมดสี่ร้อยเมตรนะครับผมอืมอ่ะประมาณนี้นะครับ โอ้โห นี่ครับซีลอย่างดีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดูก่อนปึ๊บ นี่เลยอ่ะวางไว้ก่อนนะครับผม พี่ชาติสั่งมาพร้อมกับแบตเตอรี่นะนะนี่ครับแบตเตอรี่สองก้อน แบตเตอรี่นี่ก็แพงอยู่นะ เพราะว่าก้อนหนึงก็เป็นพันอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดสั่งมาพร้อมกันกับตัว เอช ดี เอ็ม ไอ Wireless แล้วครับ มันก็จะได้ราคาที่ถูกกว่า ก็เลยสั่งเลยนะครับ เช่นเดิมนะครับ พี่ชาติก็จะทิ้งไปนะครับ พวกนี้ <laughs> ทิ้งไปนะครับผม อ่ะ อันนี้แบตเดี๋ยวเก็บไปก่อนนะครับ วางไว้ตรงนี้ก่อน ทีเด็ดอยู่นี่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวขอแกะดูด้านในอย่างละเมียดละไม <laughs> โอ้โห แกะจากด้านไหนดี เอาข้างๆเอาแล้วกัน จิกไปเบาๆนะครับผม อ่า นี่เลย Hollyland Pyro H นะครับ นี่เลย Hollyland Pyro H นะ ยังไงล่ะทีเนี้ยโอ้โห ดึงขึ้น พี่ชานี่ก็ โอเค ในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับ อันนี้เป็นบัตรอะไรอะ Let's get into โอเค เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เอาไว้ศึกษาทีหลัง อือหือนะครับ สวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับ พี่ชาติซื้อมาพร้อมกันกับตัว ทั้งตัวรับและตัวส่งนะครับผมนี่นะครับทั้งตัวรับและตัวส่ง receiver หนึ่งตัวแล้วก็เป็น transmitter หนึ่งตัวนะอันนี้เป็นตัวรับส่งภาพนะครับผม มีอะไรอีก อ๋อมีตัวนี้เป็นตัวแปลงนะตัวแปลง ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ สามจุดหนึ่ง หรือเปล่า สามจุดศูนย์ to Type C นะครับอันนี้แถมมาให้ในกล่องนะ แล้วก็มีอะไรอีก ครับ อันนี้เป็น อย่างวะ แกะดูก่อนตัดปุ๊บ สายขาดป่ะ <laughs> พี่ชายยิ่งยิ่งบองบองอยู่ อ๋อเป็นตัว hot shoe นะครับผม เอ้าทำไม hot shoe ให้มาเดียวอะ ให้มาเดียวอะอุ้ยอะไรเนี่ยอยู่ในกล่องข้างในอีกอ๋อเป็นเสาสัญญาณนะครับผมสี่เสา อันนี้เก็บไปก่อนเดี๋ยวพี่ชาติประกอบให้ดู hot shoe หนึ่งอัน เก็บไว้นะครับผม ทีนี้ เดี๋ยวพี่ชาติลอง ต่อเสาดีกว่า ไม่มีอะไรพูดไม่รีวิวไม่เหมือนคนอื่นเลย คนอื่นเขารีวิวแบบดีนะพี่ชาติไม่ไม่ใช่นักรีวิวนะครับแต่ว่าชอบมานั่งทำ ตอนที่พี่ชาติว่างนะก็เลย หาอะไรทำเล่นๆไปนะครับไม่ ไม่ได้กะจริงจังอะไรขนาดนั้นนะครับ อันไหนที่มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเราจะทิ้งไปนะครับผมเพราะว่ามันเสียงดังนะ อ่า รกเหมือนเดิมสตูพิชาติอุ้ยกล่องบังอ่ะกล่องมันบังเอาตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้กล่องบัง โอเค อ่ะเดี๋ยวประกอบกันก่อนนะครับ ตัวสีแดง ตัวสีแดงคืออะไรคือตัวรับหรือตัวส่งวะ เดี๋ยวนะมันจะต้องเขียนสิอ๋อนี่ไง ที เอ็กซ์ เอาจะมารีวิวสินค้าไม่ทำการบ้านอีกแล้ว ที เอ็กซ์ คือ transmitter นะครับอ่า transmitter ก็คือตัวส่งนะ ตัว อาร์ เอ็กซ์ คือ receiver นะครับผมเป็นตัวรับนะครับ ตัวนี้จะอยู่กับ อ่า switching นะเป็นตัวรับส่วนตัวส่งตัวนี้จะติดกับกล้องนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวประกอบเสากันนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ขอดมแป๊บนึงนะ โอ้ยหอมหอมกลิ่นใหม่ <laughs> ดมเพื่อหอมกลิ่นใหม่ อืม พี่ชาติเอามาทำอันนี้นะครับจะมาทำ โอ บี Live นะครับแต่ก็ลองสั่งมาก่อนหนึ่งตัวนะหนึ่ง หนึ่งคู่สั่งมาก่อนหนึ่งคู่เอามาลองดูว่ามัน เอ่อเป็นยังไงบ้างนะครับส่วน switching นะ switching พี่ชาติสั่งมานะครับ pre-order มาจากต่างประเทศนะครับเพราะว่าในไทยไม่มีขายเฉยเลยอะในไทยเออ ควานหาแล้วไม่มีขาย อ่ะใส่เข้าไปนะครับ ไอ้เสามันมี สองจุดสี่ จิกกับ ห้า จิกอ๋อ อันนี้มันเป็น Dual Band อ่า Dual Band นะครับผม ซึ่งมันจะสามารถรับสัญญาณได้สองรูปแบบนะครับ ก็จะเป็นคลื่น วิทยุที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็คลื่น ห้าจุดห้า จี นี่คือคลื่นอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวนะ บอกว่าทำการบ้านมาก็ไม่ทำ พี่ชาติไม่อยากทำการบ้าน เพราะว่าเวลามันมารีวิวแล้วมันติด มัน มันเกรงอ่ะ พูดสบายๆดีกว่า รู้ก็คือรู้ ไม่รู้ก็คือไม่รู้ <laughs> แล้วเพื่อนๆถามว่า เอ้า จะไปรีวิวทำไมใช่ไหมเออ เอาเป็นว่ามันมีสองระบบนะครับ ทั้ง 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 สองจุดสี่ จิก แล้วก็ ห้า จิก นะครับผม อ่า เขาบอกว่ามันจะรับสัญญาณได้ดีขึ้นนะ ตัวนี้ เสาขันไปเลยนะครับ อ่า ตั้งไว้ โชว์ไว้หนึ่งตัว เฮ้ย ใส่แบตด้วยดีกว่าวะ อ่า จริงๆ ถ้า ถ้าจะรีวิว เขาเรียกว่าไงนะ ถ้าจะดูรีวิวที่เอาสาระนะครับ ต้องไปดูช่องอื่น <laughs> ถ้าจะดูรีวิวที่แบบ มึงรีวิวอะไรอะ มาดูช่องพิชาติครับผม ฮ่าฮ่านะครับ อ่า ในกล่องมีอะไรบ้าง แบบนึงนะ อันนี้ก็แก๊กก็แก๊กคืออะไร อะไรที่มันก็แก๊กก็แก๊กนะครับ พิชาติจะทิ้งไปนะครับ ตามสไตล์ เพราะว่าเสียงมันเข้าไมค์นะครับ แบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่แพ็ค for เอ็น พี เอฟ เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์หรือ O วะ <laughs> ศูนย์ ที น่าจะ ศูนย์ ที เนาะ เจ็ดจุดสี่ โวลต์ สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ อื้อหือ หนึ่งก้อนนะครับ อ่า เสียบไปตรงนี้เลยนะครับ อ่า มันก็จะมีเขี้ยวตรงนี้ใช่ไหมนี่ เขี้ยวตรงนี้ อ่า แล้วก็เอาตรงที่มันกลมๆตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปในเขี้ยว <laughs> เสียบไปเลยมันจะดัง เฮ้ย โอ้ไม่กล้ากดแรงอ่ะ กลัวของพัง เดี๋ยวนะ ไม่เข้าล็อกแน่เลย ต้องประคับประคองหน่อยนึง นี่ครับ ใหม่ๆก็อย่างนี้แหละ <laughs> โอเค แบบนี้เลย เอ้ย เดี๋ยวหัน หัน หันไปทางกล้องก่อน ประกอบตัวที่สองนะ ดึงออกเลย ปุ๊บ ดึงออกปุ๊บ อ่า อันนี้เก็บไว้นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเลิกใช้งานตัวรับตัวส่งแล้วนะครับ ก็ให้ปิดไว้เหมือนเดิมนะ หมุนเข้าไปนะครับ หนึ่งเสา หมุนเข้าไป หนึ่งเสานะครับ ปึ๊บ อ่า ไม่ต้องหมุนแน่นนะ หมุนแค่แบบตึงๆก็พอนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดหมุนแน่นไปเดี๋ยวมันจะเกิดการปีนเกลียวเกิดขึ้นนะครับผม อ่า ว่าแบตเตอรี่นี่เปิดยากกว่าจริงๆไม่น่าจะอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเปิดอย่างเงี้ย ให้มือล้วงเข้าไปอย่างเงี้ย ก็แน่นดิ เออ คนอื่นเปิดไม่เป็นไรหรอก แต่พี่ชาติเปิดปุ๊บมีปัญหาทันที เปิดออกมาเหมือนกัน กล่องวางไว้นะครับผม อันนี้มันคืออะไรอะ ป้ายบริษัทเหรอ เออ ทิ้งไปก่อน อ่ะ วางไว้ก่อนนะครับ อ่า แบตเตอรี่มา ไม่อ่านแล้วเมื่อกี้อ่านไปแล้วนะอันนี้ก็เสียบเลยนะครับ เสียบไป โอ้โหมันมีพัดลมในตัวด้วยวะเนี่ย โอ้โห โอ้มีพัดลมระบายอากาศด้วยฮะนี่ นี่ไงพี่ชาติเห็นพัดลมอยู่นี่อยู่ข้างใน ใส่เข้าไป อู้ทำไมพี่ชาติไม่กล้าใส่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปึ๊บปึ๊บตรงล็อกไหมโอเคตรงปึ๊บอ่าโอเคเรียบร้อยนะครับผมอ่าตั้งคู่กันให้เพื่อนๆเห็นอย่างสวยงามก่อนนะครับคู่นี้ อ่ามันรับสัญญาณสูงสุดได้ สี่ เค สามสิบ นะครับผมก็ถ้าเป็น Full เอช ดี ก็ได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมนะครับอ่าตัวนี้ รับสัญญาณได้ที่ สูงสุดที่ สี่ เค สามสิบ แล้วก็รับสัญญาณ แบบ Full เอช ดี ได้ที่ หกสิบ เฟรมนะครับอืม ลองเปิดดูไหม ลองเปิดดูนะ on off ปึ๊บ Hollyland อ่า อ่านถูกแล้ว <laughs> เมื่อกี้มาอ่านอะไรฮอลเลฮอลเลอะไรก็ไม่รู้ โอเคเดี๋ยวพี่ชาติเปิดสองตัวเลยนะครับ เทสดูว่ามันเปิดได้ไหมโอเคมันเขาบอกว่ามันจะค้นหาช่องเองนะเอา อันนี้แบตหมดไปแล้วโอ้ย ไอพออีแม่ แบตหมดแล้วอ่ะอ้าว เนี่ยเห็นไหมตัวนี้มีแบตนะครับตัวนี้แบตหมดไปแล้ว พี่ชาติกำลังจะ ลองเข้าไปดูเมนูไปพร้อมๆกันนะครับแต่ว่าเข้าไม่ได้แล้ว เห็นเขารีวิวอยู่นะครับว่าถ้าเกิดเปิดปุ๊บมันจะทำการค้นหากันเองโดยอัตโนมัตินะอืมอันนี้ก็ มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเปิดปุ๊บ มันก็คงจะทำการแบบว่า config กันเองอะไรอย่างเงี้ยครับ sync ค่ากันเองอ่า ฉันอยู่นี่นะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะเดี๋ยว พรุ่งนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่ชาติจะพาไป test ว่ามันได้ไกลแค่ไหน ที่เขาบอกว่า เป็นแบบ เอช ดี นะครับ เอช ดี จะ ได้เกือบเกือบสี่ร้อยเมตรแต่ถ้าเป็นแบบ เอช ดี นะครับจะได้ประมาณสองร้อยเมตรนะครับผม เอช ดี กับ เอช ดี แตกต่างกันยังไงนะครับมันเป็นการ เขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นการ แบบถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าต้องการให้สัญญาณมาเสถียรนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีสัญญาณรบกวนเยอะนะ มีมันก็จะทำให้ ส่งสัญญาณภาพได้อยู่แต่คุณภาพมันจะ drop ลงนั่นคือระบบของ เอช ดี นะครับผมมันก็ยังไม่ไม่กระตุกไม่ขาดหายนะครับแต่ว่า คุณภาพของภาพมันจะลดลงแต่ถ้าเป็นไปเลือกโหมดเป็น เอช ดี นะ มันจะบังคับค่าเลยบังคับค่าให้ได้ค่าสูงสุดถ้าเกิดว่ามีอะไรมารบกวนมันมันก็จะขาดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวไป test กับพี่ชาติข้างนอกนะครับ ว่า Hollyland Pyro H จะสามารถทำระยะทางได้ไกลแค่ไหนนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผม โอเค เจอกับพี่ชาติพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว